สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะ วันนี้มาพบกับผมต๊อบรถมือสองอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ ซอยเสรีไทยนะครับ หกสิบแปด แยกที่หนึ่ง เขตมีนบุรีกรุงเทพนะครับ วันนี้ ผมมีรถดีๆมานำเสนอนะ วันนี้เดี๋ยวผมพาดูเดินดูนะครับสำหรับโซน Camry Altis แล้วก็จะเป็นโซน Civic นะครับสำหรับที่บริษัทเพชรยนต์เรานะครับสำหรับ Camry จะมีประมาณในสต็อกประมาณเกือบ ยี่สิบ คันเลยนะ ก็สำหรับ Civic ก็ประมาณ สิบ คันได้นะและส่วนพวก Altis นะครับก็จะมีประมาณ สี่สิบ คันได้นะในสต็อกนะครับใครกำลังมองหานะครับรถมือสองคุณภาพเกรด A นะครับต้องดูคลิปนี้ให้จบนะครับบอกได้เลยว่าเป็นรถคัดเกรดคุณภาพแน่นอนนะครับบอกเลยว่าดอกเบี้ยจะถูกสุดเริ่มต้นแค่ สองจุดสามเก้า เท่านั้นนะสี่ปี สองจุดสามเก้า เท่านั้นนะครับแล้วรับประกันโครงสร้างบอดี้ตัวรถทุกคันนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้แน่นอนนะครับนี่สวยๆแบบนี้นะครับบอกได้เลยนะเดี๋ยวพาเริ่มดูคันแรกกันก่อนนะครับคันแรกสำหรับคันแรกนะครับ Camry สองจุดห้า Hybrid Premium นะครับรุ่นท็อปนะครับโฉมนี้โฉมปี สองพันสิบเก้า นะครับนี่เลขไมล์แค่แสนต้นๆเองนะครับคันส่วนมาก Camry กับพวก Altis นะจะเป็นรถหน่วยงานนะครับปลดระวางนะครับเลขไมล์อาจจะแสนต้นๆนะครับแต่เขา maintenance เราก็ดูแลรักษาดีมากนะครับสภาพตัวรถรับประกันให้นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไมล์แน่นอนนะครับนี่สภาพสวยทุกคันนะครับคุณภาพเกรด A นะครับถ้าตัวท็อปสุดนะครับจะได้เป็นเบาะ แอร์มีแอร์ที่เบาะแล้วก็มีสลูปด้านบนนะคันนี้ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้เป็นปี ยี่สิบ นะครับเลขไมล์แค่ หนึ่งแสนสี่หมื่น โลฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ หมื่นหกพัน เท่านั้นนะสำหรับตัวท็อปสุดนะครับ Camry สองจุดห้า Hybrid Premium นะครับคันนี้นะปี สองพันยี่สิบ เลยนะครับฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นหกพัน เท่านั้นนะครับเดี๋ยวพามาดูด้านภายในนะครับ นี่ภายในสวยนะครับภายในสวยนะครับสภาพสวยมี Navigator ครบๆนะครับพวงมาลัย multifunction cruise control paddle shift มีนะครับสวยครบจบในที่เดียวเลยนะครับตัวท็อปด้านหลังก็จะมีที่วางพักแขนตรงนี้นะครับที่วางพักแขนตรงนี้สามารถ control หน้าจอได้นะ control หน้าจอได้นะครับ นี่มันจะสามารถขออภัยคันนี้ไม่ใช่ตัวท็อปสุดนะขออภัยตัวท็อปสุดตรงนี้จะมีที่ control หน้าจอให้มาครบๆเลยนะครับสวยงามแน่นอนนะสามารถวางแก้วน้ำได้นะตรงนี้นะสามารถวางแก้วน้ำได้เลยนะครับที่วางพักแขนสวยงามนะครับด้านหลังกว้างเป็นรถผู้บริหารของแท้เลยนะเดี๋ยวพาไปดูตัวท็อปสุดนะตัวท็อปสุดเดี๋ยวพาดูนะสำหรับไฮบริดนะตัว สองจุดศูนย์ จี ก็มีนะครับสำหรับเครื่องเบนซินแบบนี้นะครับ สองจุดศูนย์ จี ราคาคันนี้แค่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นนะครับถือว่าคุ้มนะครับถือว่าครบคันเลยนะคุ้มมากๆนะ ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนอยู่แค่ หนึ่งหมื่นสองพัน หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเป็นโฉมปี สองพันสิบเก้า นะครับหนึ่ง สองจุดศูนย์ รุ่น G นะครับโฉม new เหมือนกันหน้าตัวเดียวกันนะครับนี่นะตัวนี้เป็นเบนซินล้วนนะครับเดี๋ยวพาดูภายในนะครับ ภายในก็ออปชั่นมาครบเหมือนกันนะครับ ออปชั่นมาครบเหมือนกันนะครับนี่เบาะหนังปรับไฟฟ้าเหมือนกันนะครับเบาะหนังปรับไฟฟ้ามี navigator เหมือนกันนะครับ แต่คันนี้ Paddle Shift ไม่มีนะ Paddle Shift ไม่มีพวงมาลัย multifunction เหมือนกันเกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้าเหมือนกันนะแต่ตัวนี้ไม่มีซันรูฟแล้วก็แอร์ที่เบาะไม่มีมาให้นะสำหรับตัว สองจุดศูนย์ จี นะครับคันนี้นะด้านหลังก็เหมือนกันนะครับด้านหลังแอร์หลังมีมาให้เหมือนกันนะครับ สภาพสวยมีที่วางพักแขนที่วางแก้วน้ำมาให้ครบเหมือนกันนะสวยทุกคันนะรับประกันโครงสร้างให้ด้วยนะครับ แต่ละคันว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้นะครับ อยากได้สีไหนนะ ถ้าเป็นตัวสีนี้จะถูกหน่อยนะ ถ้าเป็นสีขาวนะครับ สีพิเศษตัวนี้ตัวไฮบริดนะครับ นี่ตัวท็อปสุดเลยนะครับ เราพร้อมเดี๋ยวเราพามาดู คันนี้นะเป็น สองจุดห้า ไฮบริดพรีเมียมตัวท็อปสุดนะครับ โฉมปี สองพันสิบเก้า นะคันนี้ เลขไมล์คันนี้เพียงแค่ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโล ราคาแค่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นแปดพัน นะครับ หมื่นเจ็ดพัน ไปปลาย หมื่นแปดพัน เท่านั้นนะสำหรับตัวท็อปสุดคันนี้นะ ได้สีพิเศษด้วยสีขาวนะครับ ตัวไฮบริดนะครับ นี่ สองจุดห้า ไฮบริด เดี๋ยวพามาดูกันได้อะไรไปบ้างนะครับ ภายในนะภายในตัวนี้นะครับ เบาะหนังปรับไฟฟ้าเหมือนกันนะ จะเพิ่มมีมาเป็นซันรูฟนะซันรูฟ paddle shift นะครับ แล้วก็จะมีแอร์ที่เบาะมาให้นะ แอร์ที่เบาะคนนั่งกับคนขับนะครับ นี่ แล้วก็ดูด้านหลังกัน เดี๋ยวพามาดูด้านหลังนะครับ นี่ ด้านหลังสวยๆแบบนี้ แอร์หลังมีมาครบนะครับ ที่วางพักแขนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมดึงออกมาให้ดูที่วางพักแขนตรงนี้นะครับ สามารถ control หน้าจอได้นะครับ แล้วก็จะมีที่วางแก้วน้ำตรงนี้มาให้นะ สามารถเปิดนี่ ปรับบงปรับเบาะได้ ปรับพับเอนเบาะได้เลยด้านหลังนะครับ สไตล์ผู้บริหารของจริงนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะ ตัวท็อปสุดนะครับคันนี้แล้วเป็นสีขาวด้วยนะ ราคาแพงกว่าตัวสีธรรมดาอยู่แล้วนะครับ สภาพสวยเหลี่ยมคมตัวรถสวยสันนะครับ นี่รอยลักยงลักยิ้มไม่มี มีเซ็นเซอร์มาให้ด้านหน้าอีกสี่ด้านหลังอีกสี่นะครับ ป้ายทะเบียนสวยด้วยนะครับหกเก้าเจ็ดเจ็ดนะครับ สวยงามแบบนี้นะ มีถึงสองคันเลยนะครับ นี่มีถึงสองคันเลยสีขาวนะครับ ใครอยากได้จัดได้เลยนะครับ สภาพสวยนะ สีดำ สองจุดศูนย์ จี เราก็มีนะ สีดำ สองจุดศูนย์ จี ก็มีนะครับคันนี้นะ คันนี้เดี๋ยวผมดูให้ปีอะไร คันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับ ไมล์แค่ หนึ่งแสนสองหมื่น โลนะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ ฟรีดาวน์คันนี้จะผ่อนอยู่ หมื่นสี่พัน เท่านั้นนะครับ ออกห้างบอกเลยว่าเกือบล้านล้านห้านะ คันนี้ประมาณล้านสี่นะ ถ้าตัวท็อปสุดแบบนี้ประมาณล้านหกนะครับ มีซันรูฟนะ ออกห้างประมาณล้านหกนะครับ ราคาหายไปแล้วเจ็ดแสนนะครับ นะ ตัวนี้หายไปแล้วเจ็ดแสนนะครับ เจ็ดแสนกว่าด้วยนะครับ บอกเลยว่าสวยมากๆนะ ดูแล maintenance ดีนะครับ ยางปีใหม่ๆเอาไปใช้นะครับ นี่ล้อมงล้อแม็กด้านหลังสวยงามเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ อ่ะ เราก็พามาดูกันโซนด้านนี้นะ ถัดมานะครับก็จะเป็นโซน Altis นะ Altis Civic มีนะครับ ตัวใหม่ๆ ตัวใหม่ๆแบบนี้นะ เอฟ อี แล้วก็ เอฟ ซี มีนะครับ มีเข้ามา เอฟ ซี ตัวนี้ก็จะเป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล ตัวท็อปสุดนะครับนะในเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ หนึ่งจุดแปด อี แอล คันนี้ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะโฉมปี สองพันสิบเก้า นะครับนี่สวยนะครับ ตัวท็อปสุดด้วยนะ มีถึง สอง คันเลยตรงนี้นะ ที่จอดตรงนี้มี สอง คันนะครับ แล้วก็จะมีเป็น Civic เอฟ อี เดี๋ยวพามาดู Civic เอฟ อี ดีกว่านะครับ Civic เอฟ อี คันนี้นะครับ หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส Turbo นะ เป็นรุ่นท็อปสุดเลยโฉมปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ออกห้างป้ายแดงคันนี้อยู่หนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับ ราคาเราขายแค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถแค่ สอง ปีนะครับ ราคาหายไปแล้ว สามแสน บาทนะครับ ตัวท็อปสุดนะครับ ตัวท็อปสุดได้อะไรไปบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตัวท็อปสุดนะครับ ได้เบาะหนังปรับไฟฟ้าแล้วเหมือนกันนะครับ นี่เบาะหนังปรับไฟฟ้าแล้วพวงมาลัย multifunction มีหมดนะครับ แจ้งเตือนออกนอกเลนนะครับ แจ้งเตือนก่อนการชน มีมาครบหมดนะครับ ระบบภายนงภายในนะครับ สวยดูสปอร์ตแน่นอนนะครับ นี่คันนี้เลขไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ถือว่าไม่เยอะเลยนะครับ ถือว่าไม่เยอะเลยนะ เราดูแลให้หมดนะครับ ก่อนจะรับเข้ามาเราตรวจสอบมากกว่า สองร้อยสี่สิบเจ็ด รายการเลยนะครับนะสภาพสวยภายในสะอาดสะอ้านนะครับ นี่ ภายในสะอาดสะอ้านพาดูได้แบบนี้เลยนะครับ สวยงามนะครับ ใครกำลังมองหา Civic เอฟ อี นะครับ ถ้าถ้าที่อื่นนะ ขายอยู่ประมาณหนึ่งขายอยู่ประมาณ เก้า กว่าๆแน่นอนนะครับ ที่เราขาย แปดเก้าเก้า เท่านั้นนะครับ สภาพสวยเป็นตัว อาร์ เอส ตัวท็อปสุดเลย ป้ายทะเบียนนี้เลยนะครับ สองห้าแปดเจ็ด นะครับ สวยแน่นอนนะครับ รับประกันให้นะครับนี่ติดฟิล์มมาให้แล้วรอบคันนะครับ แล้วก็ถัดมาโซน Altis ไหมใครอยากดูโซน Altis นะครับ เดี๋ยวผมพาดูนะ Altis ก็จะมีตั้งแต่โฉมนี้นะ โฉมก่อนโฉม new แล้วก็เป็นโฉม new แบบนี้นะครับ หนึ่งจุดหก จี นะครับ มีเข้ามาเยอะนะ ไมล์หลักหมื่นนะครับ มีเข้ามาเยอะนะ ตอนนี้บอกเลย ติดจองไปหลายคันแล้วนะ มีเข้ามา ห้า คัน น่าจะติดจองไปแล้วประมาณ สามสี่ คันนะสำหรับโฉม new นะ ไมล์หลักหมื่นนะ มีไมล์น้อยสุด หมื่นสองพัน นะครับ แต่น่าจะติดจองแล้ว ตอนนี้น่าจะเหลือประมาณไมล์เจ็ดหมื่นอะไรอย่างนี้ ไมล์เก้าหมื่นนะครับ แต่รับประกันให้นะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางเหมือนกันนะครับ สภาพสวยนะครับ หนึ่งจุดหก จี หนึ่งจุดแปด อี หรือว่าจะเป็นตัว ซี เอ็น จี เรามีอยู่คันหนึ่งนะ ซี เอ็น จี เดิมจากโรงงานนะ Altis รับประกันนะครับ สวยทุกคันนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้มาแน่นอนนะครับ รับประกันโครงสร้างเดี๋ยวพาดูคันนี้นะครับ นี่เปิดฝากระโปรงไว้อยู่นะคันนี้ ดูเครื่องยนต์ก่อนนะครับ คันนี้เป็นโฉมก่อนโฉม All New นะครับ หนึ่งจุดหก รุ่น G นะครับ ปี สิบแปด นะครับ คันนี้นะไมล์แค่แสนนิดๆเองนะครับ ส่วนมากไมล์แสนนิดๆนะ Altis ก็คือกำลังวอร์มเครื่องอยู่นะ ถือว่าใช้งานน้อยนะ Altis เขาวิ่งกันบอกเลยว่า สามสี่ แสนบวกแน่นอนนะครับ เครื่องยนต์สวยสภาพเดิมสะอาดสะอ้านทุกคันนะครับนะดูได้นะครับ ฝา นี่พาดูได้แบบนี้เลยทุกคันรับประกันโครงสร้างให้นะครับ คันด้านหน้าไม่มีบิดเบี้ยวแน่นอนนะครับ สภาพสวยนะครับ บอกเลย Altis ที่เราสวยที่สุดแล้วนะครับ และมีในสต็อกมากกว่า ห้าร้อย ห้าสิบ คันเลยนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านไม่มีไหลเยิ้มเลยน้ำมันเครื่องนะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ครบจบในที่เดียวเลยนะครับถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ เจอกันนะครับ อยากมาทดลองขับนะอยากมาทดลองขับ อยากมาเดินชมบรรยากาศนะครับ ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ ติดต่อผมมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สอง หก เก้า ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ นะครับ หรือ add ไลน์เข้ามาเบอร์นี้ได้เลยนะ วันนี้ผมมาอัปเดตนะครับโซนสำหรับ Camry Civic แล้วก็เป็น Altis นะครับนี่บอกได้เลย เยอะมากนะสำหรับ Camry นะใครสต็อกเยอะแบบนี้ไหมครับ มีใครที่ไหนสต็อกเยอะแบบนี้ไหม Camry เป็นรถราคาสูงนะครับ ราคาเป็นรถ luxury อยู่แล้วนะครับ แต่เราที่บริษัทเรานะขายดีมากๆสำหรับ Camry ก็ขายดีนะ คนชอบเยอะนะครับ รายได้ Camry ตั้งแต่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ขึ้นไปออกคนเดียวจบไม่ต้องมีคนค้ำนะ สองหมื่นสี่พัน สองหมื่นห้าพัน ขึ้นไปออกคนเดียวจบไม่ต้องมีคนค้ำนะ เครดิตดีใช้บัตรประชาชนออกรถแค่ใบเดียวนะครับ มีเครดิตใช้บัตรประชาชนออกรถแค่ใบเดียวเลยนะครับ อาชีพไหนก็สามารถออกได้นะครับ โทรทักเข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สอง หก เก้า ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ นะครับ หรือ add ไลน์ผมเข้ามาเบอร์นี้ได้เลยนะครับอยากโทรสอบถามรุ่นไหนติดต่อเรื่องอะไรติดต่อผมมาได้นะครับ ปรึกษาฟรีนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่าย หรือพี่ๆท่านไหนนะครับ อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่สะดวกเซ็นเอกสารที่บริษัทเรานะครับ ผมมีบริการพี่ๆไฟแนนซ์นะครับ วิ่งไปเซ็นให้ถึงที่บ้านเลยนะครับ ฟรีนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ หรือพี่ๆท่านไหนนะครับ อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกรับรถนะครับ ผมมีบริการรถสไลด์ส่งถึงหน้าบ้านพี่ๆเลยนะครับ บอกได้เลยว่าครบจบในที่เดียวเลยนะ เรามีธนาคารรองรับมากกว่า สิบ แบงค์เลยนะครับ เลือกได้จัดได้นะ ดอกเบี้ยจะถูกสุดเริ่มต้นอยู่แค่ สองจุดสามเก้า เท่านั้นนะครับ ถือว่าเป็นอัตราดอกเบี้ยที่ถูกที่สุดในตลาดแล้วนะ ตลาดรถมือสองนะครับ มีที่ไหนนะครับ ดอกเบี้ยถูก สองจุดสามเก้า เท่านั้นนะครับ ที่เรานี่เองนะครับ ได้ดอกเบี้ยถูกที่สุดแล้วนะครับ และเป็นรถคัดคุณภาพเกรด A นะครับ ถ้าพี่ท่านไหนสนใจอย่าลืมติดต่อผมมานะครับ เดี๋ยวสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ รถเรามีเยอะนะครับ มากกว่า สี่ร้อย คันนะ ในสต็อกเรา เจ็ดที่นั่งกระบงกระบะมีหมดนะครับ ถ้าพี่ท่านไหนสนใจคันอื่น หรือเป็นคันไหนนะ อยากอยากสอบถามเพิ่มเติมคันไหนติดต่อผมมาได้ ผมมีแทบทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเป็นรถรุ่นอะไร กดกระดิ่ง กดแจ้งเตือนมาให้ผมหน่อยสำหรับวันนี้ขอตัวลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ